ช่วงเล่าข่าวสนับสนุนโดยน้ำส้มสายน้ำผึ้งสิริชินอร่อยจริงต้องลอง ปัญจะภูตะเครื่องดื่มน้ำสมุนไพร 100% 39 ชนิดโทร 02 612 2400
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับข่าวลูกทุ่งกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในเวลานัดหมายนะครับ 14 นาฬิกาโดยประมาณผ่านทางสถานีข่าว Spring News พบกับผมวัชรดุลพลอยประดับและก็คุณสุภวรรณคำบุตรเช่นเคยครับ
ค่ะ1 ชั่วโมงเต็มอิ่มนะคะทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังมีข่าวให้คุณได้แบบเจาะลึกเลยทีเดียวค่ะและที่สำคัญนะคะเรายังมีแขกรับเชิญมานั่งพูดคุยกับเราตรงนี้ด้วยค่ะส่วนใครที่พลาดชมรายการของเรานะคะสามารถติดตามย้อนหลังได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะส่วนใครที่อยากจะมีความเห็นนะเพิ่มเติมคำแนะนำค่ะสามารถที่ติดต่อรายการของเราได้ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ข่าวลูกทุ่งค่ะ
และในช่วงแรกนี้เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับก็จะมีประเด็นข่าวร้อนๆนะครับของลูกนักร้องนะครับทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับบางทีก็จะเป็นข่าวของครูเพลงบ้าง
ค่ะ
นักแต่งเพลงบ้างนะครับมาเล่าสู่กันฟังครับข่าวแรกนี้เป็นข่าวคราวของหญิงลีศรีจุมพลนะครับล่าสุดนี้นะครับเจ้าตัวเองก็เตรียมตัวซื้อบ้านหลังใหญ่ถามว่าจะเป็นบ้านสำหรับการอยู่อาศัยอย่างเดียวหรือเปล่าหญิงลีได้ออกมาเปิดเผยในเรื่องนี้นะครับว่าตั้งใจที่จะนำมาเป็นบ้านเพื่อที่จะเปิดบริษัทนะครับสำหรับการรับงานโชว์โดยเฉพาะในเรื่องนี้ไปฟังจากปากของหญิงลีศรีชุมพลครับ
อุ้ยสำหรับหญิงมันก็แพงอะนะคะ ซึ่งเป็นบ้านเก่าเขาใช่ไหมเขาประกาศขาย แล้วก็ด้วยความที่เราโชคดีไปตามหาเจอ แล้วก็เลยคุยต่อรองว่าขอราคาแบบพิเศษให้หนูได้ไหมไม่ต้องเยอะหรอกอะไรประมาณนี้ อุ้ยเกรงใจค่ะ ก็อยู่แถวสายไหมค่ะอยู่คือโชคดีตรงที่อยู่ใกล้ทางด่วนด้วยนะคะ ทางด่วนขึ้นลงใกล้ๆกับตลาดอเงินค่ะ เปิดบริษัทตอนนี้กำลังทำเรื่องเปิดนะคะ คือใกล้สมบูรณ์แล้ว คือยังอยู่ในช่วงต่อเติมอยู่ก็คือเหมือนทาสีก่อน เพราะว่าตึกก็เหมือนแบบดูทรุดโทรมนะคะ ก็เข้าไปเหมือน ตกแต่งบ้าง พอที่เราจะเข้าไปอยู่ได้ แล้วก็ เปิดเป็นรูปแบบบริษัท เพราะว่า วงดนตรีของหญิงก็มีงานตลอดเลยนะคะ ซึ่งเราก็อยากที่จะเสียภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมาย ทางผู้ใหญ่ก็อยากจะให้เปิดเป็นรูปแบบบริษัท มันก็พอดีกับจังหวะเป็นความโชคดีค่ะ เดี๋ยวถ้าหญิงลีเปิดบริษัทหญิงลีจะเชิญพี่ๆทุกคนเลยนะคะ เหมือนว่าเราไปฉลอง100 ล้านวิวกันเลยด้วยดีไหมอ่ะ
ก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าคุ้มคือหนึ่งซื้อบ้านเสร็จปั๊บเอาบ้านเป็นออฟฟิศด้วย
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วเธอบอกว่าเธอจะเปิดเป็นบริษัทเลยนะรับงานโชว์ครบวงจรคือแบบว่ามีเช่าหางเครื่อง
อืม ค่ะ อ่าฮะ
เช่าวงดนตรีเช่าเวที
ค่ะ โอ
ครบวง้จรเลยเป็นบริษัทแต่ยังไม่ได้ตั้งชื่อว่าเป็นบริษัทอะไรแต่ว่าเรา คิดว่าเป็นบริษัทที่แบบว่าต้องมีคนแบบว่าอยากจะ ไปใช้บริการ
นะคะอยู่ใกล้ๆออฟฟิศเราด้วยนะแถวๆสายไหม
และสายใหม่นะฮะ
ค่ะเป็นอาคารพาณิชย์นะคะ3ชั้น
โอ้โห
เดี๋ยววันหลังเราต้องแวะไปหน่อยนะ
ไปเยี่ยมดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
นะคะแสดงว่าเฮงกำลังเฮงเลยทีเดียวค่ะเหมือนกับสี่สาวคนนี้นะคะก็กำลังเฮงเหมือนกันค่ะก็คือสี่สาวสานะคะของ
ครับ
Rsiam ซึ่งประกอบไปด้วยน้องปอปริชาตินะคะน้องนุชวิลาวันนะคะแล้วก็น้องเบญจารวมไปถึงน้องฝ้ายด้วยซึ่ง4ท่านนี้นะคะรวมตัวกันในนามของ4สาวสาแล้วก็มีซิงเกิลเปิดตัวออกมานะคะชื่อเพลงว่าพอจนตรอกอ้ายก็บอกขอโทษวงเล็บเซ็งเป็ดนะคะซึ่งต้องบอกว่าเพลงนี้กระแสการตอบรับดีมากๆต้นสังกัดก็เลยจะทำอัลบั้มทำซิงเกิลใหม่ให้นะคะเร็วๆนี้ส่วนชื่อเพลงว่าอะไรเดี๋ยวไปให้พวกเธอเล่าให้ฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝ้าย Rsiam ค่ะ ปอปริชาติ Rsiam ค่ะ
นุชวิลาวัน Rsiam ค่ะ
น้องเบญจา Rsiam ค่ะ พวกเราสาวสา Rsiam ค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็ตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นซิงเกิลใหม่ที่อยากให้แฟนๆติดตามเนาะเพราะว่าเพลงออกสไตล์น่ารักน่ารักแล้วก็เขาเรียกว่ายังคงความเป็นสาวอีสานอยู่นะคะ
ค่ะตอนนี้ก็บันทึกเสียงเรียบร้อยแล้วนะคะก็
ใช่แล้วค่ะเร็วๆนี้ได้ฟังกันแน่นอนเนาะ
รอ ใช่รออีกแป๊บเดียวแค่นั้นเองแนวเพลงก็จะเป็นเพลงเร็วน่ารักน่ารักค่ะแล้วก็อาจจะมีท่าเต้นน่ารักเหมือนกันเหมือนเพลงเซ็งเป็ดของเรานี่แหละนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ที่สำคัญผลงานเพลงนี้เป็น ผลงานเพลงอีสาน แต่ว่าแฝงความเป็นเกิร์ลกรุ๊ปด้วยยังมีความแบบขี้ขู่น่ารักนะคะยังไงก็
ใช่ ยังไงก็ไม่ทิ้ง
ฝากติดตาม ยังไม่ทิ้งความน่ารัก
ยังไม่ทิ้งความน่ารักแล้วก็
แต่ก็ไม่ทิ้งความเป็นวัฒนธรรม่อีสานของเราด้วยนะคะ
ใช ไม่ทิ้งวัฒนธรรมอีสานค่ะ
ก็ต้องติดตามกันเร็วๆนี้นะฮะสำหรับสี่สาวสาต้องบอกว่ากระแสตอนนี้ในภาคอีสานเนี่ยดีมากๆแล้วก็เห็นบอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการเดินสายโปรโมทอัลบั้มชุดนี้ตามสถานีวิทยุ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทั่วประเทศไทยด้วย
แต่เธอบอกว่าเป็นเพลงเร็วนะคะเป็นเพลงเร็วก็ต้อนรับช่วงสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วย
แล้วก็จะได้โป้งชึ่งโป้งชึ่งกันแหละ
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ทิ้งเรื่องของวัฒนธรรมภาคอีสานอย่างแน่นอนค่ะ
นะครับ ไปที่เรื่องราวของนักร้องที่โดดไปรับงานละครกันบ้างนะครับน้องออฟสุพนัทนะครับต้องบอกว่ากระรอกน้อยคนนี้เป็นนักร้องหนุ่มที่รักษาภาพลักษณ์นะครับโดยเฉพาะเรื่องของความหล่อเนียบตั้งแต่สมัยอยู่กับค่าย True นั่นเองครับวันนี้ย้ายมาแกรมมี่แล้วนะครับก็เลยมีงานใหม่สำหรับการเป็นนักแสดงจากละครซิทคอมเรื่องหมัดเด็ดเสียงทองครับซึ่งวันนี้คุณออฟเองบอกว่ายอมทิ้งคราบนักร้องรูปหล่อมาดเนียบนะครับมาเล่นบทในสไตล์ comedy นะครับหรือว่าบทตลกนะครับในละครเรื่องนี้ครับ
ครับผมออฟสุพนัทนะครับ จริงๆถามว่าออฟเป็นตัวฮาของเรื่องนี้ไหม ใช่แต่จริงๆก็คือฮาได้ทุกคนเนาะแต่บางคนอาจจะพระเอกใช่ไหมก็ฮาน้อยหน่อย แต่อาศัยแบบว่า อาศัยว่าฮาแบบหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ของออฟเนี่ยฮาแบบไม่ห่วงหล่อนะเพราะว่าไหนๆก็ในเรื่องไม่มีคู่อยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องหล่อไปทำไมใช่ไหมครับในเรื่องนี้เหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นตัวสร้างเรื่องอะ สมมุติว่าไปเจอเรื่องราวอะไรข้างนอกมาก็อ่ะเอามาเล่าในแบบผิดๆนะ <laughs> เหมือนแบบว่าไปรับเรื่องมาแล้วมาเล่าต่อปุ๊บแล้วมันกลายเป็นเรื่องเป็นราวในค่ายมวยนี่ทันทีเลยนะฮะทุกอย่างทุกสิ่งเนี่ยเกิดจากตัวปอนคนเดียวเลยใช่ไหม กับอีกเรื่องอีกอย่างหนึ่งที่ออฟชอบโดดเด่นมากในละครซิทคอมเรื่องนี้ก็คือว่า ขอบคุณผู้กำกับจริงๆครับที่ได้กำกับหรือเขียนบทออกมาให้แบบออฟเนี่ยมีบทที่ หนึ่งตลกสอง เจ้าชู้ขี้หลี แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาจะจ้างแดนเซอร์หรือว่าโคโยตี้เนี่ยมาเล่นกับออฟอยู่ตลอด เกือบทุกซีนนะฮะเอามาเต้นกันเอามาอะไรกันแล้วแบบโอ้โหมัน ฟินเนาะฟิน ถือว่าติดใจเรื่องนี้ไปเลย เพราะว่าเป็นละครเรื่องแรกของออฟเลยบอกดอกได้เลยครับว่าเปลืองเนื้อเปลืองตัวที่สุด
แหมก็เรียกว่าไม่ต้องห่วงหล่อกันงานนี้
เออแต่พูด
นะฮะขายความฮาอย่างเดียว
ค่ะผู้จัดละครคุณหนิงปณิตานะคะบอกเลยนะคะบอกว่าออฟเนี่ยดูทางแบบว่ามาทางนี้นี่รุ่งแน่นอน
อืม
เออเล่นบทแบบแนวๆเนี้ย
อ่าฮะ
กระล่อนกระล่อนนิดๆเนี่ย
แต่ก็ไม่แน่นะ
ฮ่า
มีนักร้องหลายๆคนนะสมัยก่อนก็ยังหนิ่มๆหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ
ค่ะ
ไปเล่นบทอย่างเงี้ย character มันจะติดไปกับตัวอย่างเช่นคุณตั๊กลีลาไง
เออ อ่า
สมัยก่อนเห็นไหมเห็นว่าร้องแบบโอ้ยใครไม่จะอะไรเงี้ย
เออเดี๋ยวนี้เป็นไงล่ะ
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ พอตลกปั๊บมาเป็นแนวนี้ไง
เออได้แฟนตลกด้วย
ใช่ แม้กระทั่งสุนารีสมัยก่อนเห็นไหม
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเรานึกว่าสุนารีจะเรียบร้อยแต่จริงๆแล้วเธอเป็นคนที่ฮา
เรียบร้อย ตลกมากพี่สุเนี่ยอืม
นะฮะพอเอาตัวตนออกมาจริงๆแล้วก็จะดูแบบ
ค่ะ
ดูสนุกมากขึ้น
เออ
ดู entertain มากขึ้นเวลาอยู่บนเวทีใครๆก็ชอบไงคือหนึ่งได้ฟังเพลงด้วย
ค่ะ
ได้ดูแบบว่าความตลกโปกฮาด้วย
ได้ผ่อนคลายไง
อืม
สร้างเสียงหัวเราะ